สวัสดี <laughs> ในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นการที่ว่าได้แสดงบทบาทต่างๆมามากมายแล้วเกี่ยวกับเรื่องของในทางพระพุทธศาสนาเนาะและก็ตอนนี้ก็ได้ทำการศึกษาขาลาเพศแต่ไม่ได้เป็นเปรตอยู่ในวัดนะ ก็ทำหน้าที่ในการปกป้องพระพุทธศาสนากันต่อไปบางท่านอาจจะเห็นใส่หมวกแล้ว แต่ว่ายังไงก็จะเปิดให้เห็นชัดๆก็แล้วกัน <laughs> เพื่อที่จะได้เห็นชัดเจนว่าสิ่งที่เราได้ทำมามากมายแต่อย่าคิดว่าลูกตถาคตเป็นผู้ที่ขี้ขลาดไม่ใช่นะบางครั้งบางคราเราต้องไปตามสถานการณ์ในการปกป้องซึ่งชาติพุทธศาสนาและพระมหากษัตริย์กันเนาะนี่คือสิ่งที่ว่าอยากบอกให้ทุกคนน่ะได้รู้ว่าเราอยู่ในสถานะใดก็แล้วแต่ก็จะทำงานในการปกป้องชาติพุทธศาสนาพระมหากษัตริย์ด้วยกันทุกผู้ทุกคนนะเพราะฉะนั้นคือลูกตถาคตเนี่ย ในนามลูกตถาคตใครจะศรัทธาไม่ศรัทธาแต่อาตมาคิดว่าเราชาวพุทธที่เคยเป็นสมาชิกด้วยกันก็คงศรัทธาและเป็นการส่งเสริมอยู่เหมือนเดิมรอดูต่อไปอะไรจะเป็นอย่างไรแต่ขอให้เวลานั้นเป็นเครื่องพิสูจน์และกำหนดเวลาว่าลูกตถาคตควรจะทำอย่างไรเวลาไหนสถานการณ์เหมาะสมหรือไม่นะอย่างไรก็ขอฝากไว้ด้วยก็แล้วกันเนาะอาจจะออกพรรษาแล้วอาจจะเป็นการที่จะกลับมาบวชใหม่ก็ได้เด้อาจจะเป็นการมาบวชใหม่ในช่วงออกพรรษาเพราะการบวชการลาสิกขาของเราหรือการสึกของเราไม่ได้ผิดต่อกฎ กติกาข้อใดแต่บางครั้งบางคราเราก็ต้องทำไปด้วยเหตุผลที่เราสมควรที่จะรู้หลบเป็นเปกรู้หลีกเป็นหางเนาะแล้วก็หลังจากนั้นพอออกพรรษาแล้วจะไปนานเวลาเท่าไหร่อย่างไรจะกลับมาบวชหรือไม่เป็นอย่างไรเราไม่เสียดายพรรษาเราไม่เสียดายอะไรแต่เราเสียดายคำว่าชาติพุทธศาสนาและพระมหากษัตริย์นี่คือสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องเสียดายเรารักไว้ซึ่งชาติพันธุ์และลูกหลานของเราต่อไปนะก็ขอกล่าวถวายความเคารพคณะสงฆ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะและก็ขอ สวัสดีกับท่านสมาชิกด้วยกันทุกผู้ทุกคนนะเราจะสู้ต่อไปเราจะเดินหน้าต่อไปขอฝากให้ทุกคนเป็นกำลังใจและส่งเสริมสนับสนุนด้วยกันนะก็ขอให้ทุกท่านนะจงมีแต่ความสุขด้วยกันทุกท่านทุกคนนะ
ข่าวดี มนัสสึกไปละ ก็เป็นการดี ก็ได้รู้ว่าตัวเองทำอะไรบ้างไม่ทำอะไรบ้างนะคุณมนัสนะ นั่นแหละปากอ่ะมันเป็นเพราะปากคนอ่ะ ปากตัวเดียวนะมันทำให้คนรักก็ได้มันทำให้คนเกลียดก็ได้นะ คราวนี้ไม่มีผ้าเหลืองห่อหุ้มกายก็ยังเที่ยวไปปากดีใส่ใครล่ะ ระวังด้วยนะเครื่องป้องกันที่ดีที่สุดคือผ้าเหลืองนะผ้าเหลืองหลุดไปแล้วนี่ช่วยอะไรไม่ได้เลยนะคันเนี้ย ตั้งใจตั้งหน้าทำมาหากินนะ ดีแล้วแหละ ลูกผู้ชายอ่ะ ต้องยอมรับในสิ่งที่ตัวเองทำ ถ้าเราทำผิดเราก็จะเป็นเหมือนกันนี่แหละ เราก็ต้องรู้ตัวเองด้วยว่าเราทำอะไรอยู่ คราวนี้เดินหน้าเตรียมสูบไปเลย อยากเรียกร้องอะไรเรียกไปเลยเต็มที่เลย ไม่มีใครเขาว่าแน่นอน คนเรามันต้องรู้ ว่าการที่จะพูดให้คนรักหรือคนเกลียดมันต้องพูดยังไง จะดีแค่ไหน จะเก่งแค่ไหน แต่ถ้าปากไม่ดีนี่คือ ไม่มีอะไรเลยแหละ ความคิดคุณดีแต่ปากคุณไม่ดี คำโบราณเขาก็พูดไว้ตลอดอยู่ว่า พูดดีเป็นศรีแก่ปาก พูดมากปากอาจจะมีสีได้เขาบอก ก็ไม่ไกลเกินจริง แต่ดีแล้วแหละ อาตมาก็จะได้สบายใจหน่อย หมดไปอีกแล้ว ก็คืออย่ามีตัวตายตัวแทนขึ้นมาใหม่อีกล่ะ นะ อย่าลอกเลียนแบบกันเลย ไม่ใช่ว่าที่คิดจะอยากดังแล้วจะออกมาคัดงานงุ่นนี่ มันทำไม่ได้หรอก นะ เดินหน้าเต็มสูบคนเนี้ย คุณอยากเรียกร้องอะไรคุณทำเลยเต็มที่ นะ อาตมาเป็นกำลังใจให้ นะ ถ้าอยากทำคอนเทนต์แบบไหนแล้วสึกไปเป็นทิดจะไปทำด้วย <laughs> กล้ามาหาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ดีแล้วเขาก็คงคิดว่าเขาสิ่งที่เขาทำมันอาจจะไม่ถูก คือ ต้นคดปลายตรงอ่ะ มีประโยชน์นะ แต่ ต้นตรงปลายคด ไร้ประโยชน์ คนเรา คิดเยอะๆ ก่อนทำอะไรลงไป อย่าทำด้วยความขาดสติ บางครั้งการขาดสติอาจทำให้คนเราแบบ คืออารมณ์อ่ะมันพาไปคำพูดมันก็ไปกับอารมณ์แหละ เพราะสภาวะการควบคุมจิตตอนนั้นมันไม่มีในตัวเอง พอสภาวะที่ควบคุมตัวเองไม่ได้ มันก็จะพูดพล่อยๆออกมา พูดไปเรื่อยว่าคนนู้นว่าคนนี้ว่ามันก็จะคิดไปเรื่อย เพราะฉะนั้นคนเราต้องอยู่กับตัวเอง อยู่กับตัวเองให้มากๆ คิดก่อนทำแล้วค่อยมาคิดมาพูดนี่มันแก้ไขอะไรก็ลำบาก ตั้งอกตั้งใจอยากเป็นอินฟูอยากเป็นติ๊กต็อกเกอร์เอาเลยคราวนี้ตามสบายเลย นะ ให้คุณโยมมนัสโชคดีนะ แล้วก็อย่าไปเที่ยว <laughs> ไปว่าใครอีกล่ะ คราวนี้คดีความเต็มเลยนะพอนี้พอผ้าหลุดแล้วอ่ะ นะ ขอให้คุณโยมมนัสนะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ ไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยด้วยเด้อ สาธุเจริญพร
ก็คือเห็นแล้วบางทีก็ ผมอาจจะเหลือความเป็นพระ เวลาอาจจะไม่นาน ผมอาจจะสึกแล้ว เพราะอะไร เพราะผมเห็น ผมไม่อยู่ ผมไม่อยากอยู่กับ แบบพระสันติแบบพระพวกเนี้ย ผมไม่อยากอยู่ ผมอายจริงๆ ทุกวันนี้คนมองพระแบบไม่ดีเลยอะ ผมพูดตรงๆนะ คือคนเรา สำคัญตัวเองเกินไปหรือเปล่าความเป็นพระเนี่ย คิดว่าเป็นพระ แล้วก็จะสูงกว่าคนอื่นอย่างเงี้ย มันไม่ใช่นะ คนเรามันต้องสำนึกตั้งแต่เราก้มหน้าเดินบิณฑบาตขอข้าวเขากิน โยมติฉินนินทาโอ้ยติฉินอะไรได้เลย เพราะเราเลี้ยงชีพโยมเป็นคนเลี้ยงเรา เขาสามารถติติงสามารถว่าเราได้เลย ก็ไอ้พวกน้ำเต็มแก้วอะ พวกน้ำเต็มแก้วไม่เปิดรับคอมเมนต์ให้เขา ไม่ให้เขาว่าไม่ให้เขาคัดง้างเลย คิดยังไงอ่ะ ผมก็ยังงงว่า เฮ้ยท่านจะสอนธรรมะท่านจะพูดอยู่คนเดียวว่าท่านถูกคนเดียวเหรอ ผมว่าแบบนี้มันก็ไม่ใช่อ่ะผมบอก